สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับรถกระบะแคป Ford Ranger นะคะ เป็นกระบะแคปแคปเปิดได้ อันนี้รถปี สองพันสิบห้า ค่ะ ลูกค้ามาทำครบชุดภายในเลย ก็จะมีหุ้มเบาะ เบาะแคบนะคะ ปูพื้น คันนี้เนี่ยลูกค้าชอบเป็นสีออกโทนน้ำเงินนะคะ ก็เลยเลือกเป็นหนังดำยืนก่อน แล้วก็ตัดโทนน้ำเงินเข้ามา แล้วก็เป็นด้ายน้ำเงินทั้งหมดเลยนะคะ หนังน้ำเงินของที่ร้านเนี่ยก็จะเป็นหนังลาย Kevlar แบบนี้ งานมันจะออกสปอร์ตแบบนี้นะคะ สวยงามทรงสปอร์ตเลย อย่างคู่หน้านี้เราทำเป็นชุดสวมเลยค่ะ สวมทับคลุมเบาะเดิมแบบไม่ลอกไม่เสียเบาะเดิมนะคะ งานเราเนี่ยสังเกตเลยว่าเข้ารูปกระชับมากๆ งานสวยนะคะ คุณภาพดีการันตีคุณภาพให้เลยด้วยหนังกับด้ายเย็บเนี่ย หนังเนี่ยก็เป็นหนังหนาหนึ่งมิลเต็มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีไหน สีดำ สีน้ำเงิน หรือสีไหนๆนะคะ ก็เป็นหนึ่งมิลเต็มเท่านั้น จะไม่ได้ใช้หนังบาง ศูนย์จุดหก ตามตลาดทั่วไปเลย จะเป็นหนังหนึ่งมิลนะคะ ส่วนด้ายเย็บก็จะเป็นด้ายไนลอน สังเกตดีๆนะคะ ด้ายไนลอนจะเป็นเกลียวๆแบบนี้นะคะ เพิ่มความทนทานให้กับคุ้มเบาะยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็การตัดเย็บของที่ร้านการออกแบบนะคะ สวยงามแบบนี้ทุกคันเลย อย่างอันนี้เป็นทรงของ Ford นะคะ ก็จะเป็น Ford โดยเฉพาะไม่สามารถใส่กับรุ่นอื่นได้นะคะ ถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยร้านก็จะตัดตรงรุ่นให้ มีแทบทุกรุ่นเลยนะคะ สามารถแจ้งรุ่นรถกันมาได้ อืม สวยมากๆนะคะ แล้วก็เป็นงานลาย วี พี ด้วย ลาย วี พี ก็คือมีงานปักลายตะข่ายแบบนี้นะคะ นี่แบบนี้เพิ่มความหรูหราไปอีก ตัวลาย วี พี เนี่ยจะเป็นลายเดียวกับตัวปูพื้นเลยเนี่ยค่ะ สังเกตนะคะ ตัวนี้กับตัวนี้เป็นงานลายเดียวกัน พื้นนี่เราทำปิดเต็มเลยนะคะ เย็บตั้งขอบมันจะเป็นชิ้นเดียวกัน นี่เย็บปิดหมดเลยนะคะ ปูทับปิดเต็ม สังเกตงานของคาไบก็อย่างที่แจ้งเลยว่าเราเน้นคุณภาพ หนังสัมผัสนี้หนังหนึ่งมิลเหมือนกันนะคะ เกรดเดียวกับที่ทำหุ้มเบาะรถยนต์ตัวนี้เลย ไม่ต้องกลัวว่าจะลอกจะล่อนง่ายๆนะคะ อันนี้เราคำนึงถึงความคุ้มค่าของลูกค้า แล้วก็การใช้งานให้ทนทานยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็การออกแบบที่สวยงาม ปิดเต็มนะคะ ปิดจนถึงขึ้นขอบข้างให้หมดเลย ส่วนด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลย มีอุปกรณ์ล็อกนะคะ ตามขอบตามมุมให้เรียบร้อยนะคะ นี่ซูมให้ดูชัดๆนะคะ ปิดเต็ม แล้วก็สำหรับใครที่ใส่เบาะแคปนะคะ ร้านตัดพอดีขอบเบาะแคปให้เลย แล้วก็มารายการสุดท้ายนะคะ เป็นตัวเบาะแคปของที่ร้าน ตัวนี้นะคะ ของเดิมจะไม่มีมาให้ติดรถเนี่ยจะเป็นแบบธรรมดา แต่นี้ถอดของเดิมนะคะ ใส่พิงใหม่เข้าไป ตัวพิงจะมีลักษณะเอียงๆนะคะ ส่วนตัวนั่งก็จะเป็นแบบนี้ จะแหงนขึ้นรับน่องนะคะ แล้วก็ยื่นออกมาประมาณนี้เพื่อรับใต้น่องให้นั่งสบาย แล้วก็สังเกตงานของคาร์ไบนะคะ จุดหลักๆของเราเลย ตัวนี้เป็นงานลิขสิทธิ์นะคะ ของแท้ของแบรนด์คาร์ไบเลย ไม่ต้องกลัวว่าเราจะหลอกขายหรือว่าอะไรนะ เพราะว่าอันนี้รีวิวจริงจากรถจริงๆเลย ด้วงด้วยจากฟองน้ำอะค่ะ ต้องฉีดจากโรงงานเบาะรถยนต์เท่านั้นนะคะ ฟองน้ำก็จะเป็นลักษณะนี้เลย คือนั่งไม่ยุบแน่นมากๆ เขาเรียกว่าฟองน้ำ พี ยู โฟมฉีดขึ้นรูปนะคะ ให้ทั้งตัวนั่งตัวพิงให้กันแบบเต็มแม็กเลยแบบแบบที่ว่าคือซื้อครั้งเดียวแล้วจบใช้ได้นานนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยใช้ไปแป๊บๆพังไหม อันนี้การันตีจากลูกค้าเก่ามาหลายสิบปีนะคะ ลูกค้าเก่าเนี่ยกลับมารีวิวให้ตลอดว่าใช้มาแล้วกี่ปีนะคะ ยังไม่พังเลย สามารถอ่านตามคอมเมนต์ได้นะคะ ก็มีลูกค้าเก่าๆคอยรีวิวให้ด้วย หากท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอดค่ะ เก้าสิบเก้า หรือว่าเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ได้เลยนะคะ เลือกสีได้ตามชอบ ทำตามรุ่นรถของแต่ละรุ่นเลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ